ขอขอเช็ค
ขอกองยาวหน่อยครับ
เห็นล่าสุดคุณเพิ่งไปรายการคุณเพิ่งตีตีกลองยาวมาเนี่ยครับผม
ใช่ครับ
โอ้โห
ฝึกไว้ครับ
มา
เผื่อได้ใช้
อยากไปแจมมากเลยฮะ ใช้ทำอะไรฮะ
เผื่อได้ใช้ครับ
ใช้ทำอะไรใช้ทำอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าเขาเรียกว่า ใช้เขาเรียกว่าอาอาจจะเป็นงานบวชอะไรอย่างเงี้ย
เอางานบวช
คิดเป็นถึงไหนนะ อะไรนะครับ
มีมีใครทันเห็นพี่แม็กตอนทรงผมตอนเขาเพิ่งออกมาจากการเอ่อบรรพชนบ้างไหมฮะ หล่อเนาะหล่อเนาะ
ไม่
เป็นทรงผมแบบว่ากับทรงผมเดียวกับที่นางนัดเจอพี่แม็กครั้งแรกเลยด้วย
เออ
หล่อไหมล่ะ
ครับผมเรียกได้ว่ากร้าวใจมากครับผม
ครับผม
ผมถามงี้ดีกว่าฮะถามงี้ดี
มามาแล้ว
อ่ะครับ
กว่าอ่ะอันนี้ขึ้นมาทำไมฮะ เมื่อกี้เราคุยกันนะขึ้นตอนนี้คือ
โอเค โอเค ขอโทษครับ
คือมันเป็นออกซิเจนให้พวกเราไง
อะไรฮะอ๋อหยอกหยอกดีแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับผมให้ให้ให้ช่วงเวลาคุณได้พูด
ฮะ
ได้ครับ
เล่น
คุยกัน
ได้ครับครับ
เกมเล่นเกมของพวกเราครับ
อ่าอันนี้หมายเลขสี่นะครับ
ครับผม
ครับ
คุณแม็กครับเลือกมาหนึ่งหมายเลขหนึ่งถึงสิบสามครับ
หนึ่งถึงเท่าไหร่นะหนึ่งถึงสิบสามเหมือนเดิม โอเคครับ